หลังจากที่พระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าภรรยาสุดที่รัก
โฟมเบญจมาศตั้งท้องลูกคนแรกแล้วในวันแม่ที่ผ่านมา ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการและนอกวงการรวมไปถึงแฟนคลับทั้งคู่ต่างร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายค่ะ โดยล่าสุดค่ะทางโฟมก็ได้โพสต์คลิปเล่าถึงตอนที่รู้ว่าตัวเองท้อง ในขณะที่ตัวเองก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ต่างประเทศค่ะ ซึ่งในคลิปก็ทำเอาว่าที่คุณแม่ถึงกับน้ำตาคลอเมื่อรู้ว่าท้องแล้ว ซึ่งโฟมภรรยาของเจมส์จิก็ได้อัดคลิปวิดีโอเล่าถึงตอนที่รู้ว่าท้องในช่วงที่กำลังจะขึ้นเครื่องไปออสเตรเลีย โฟมบอกว่าเจมส์ก็ยังไม่รู้ว่าโฟมท้องยังไม่มีจังหวะที่จะบอก และโฟมบอกว่างงๆตื่นเต้นไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกอย่างไร หลังรู้ว่ากำลังตั้งท้องทำตัวไม่ถูก โดยโฟมตั้งใจว่าจะบอกข่าวดีกับเจมส์ตอนไปถึงออสเตรเลียแล้ว แต่พอปรึกษากับคุณหมอ คุณหมอแนะนำว่าให้บอกเจมส์เพราะโฟมนั้นยกของหนักทั้งคู่ก็วางแผนว่าหลังแต่งงานถ้าหนึ่งปีไม่มีก็จะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์
โดย
เพราะอายุเริ่มเยอะแล้ว เมื่อถึงตอนขึ้นเครื่องโฟมก็ได้ให้ที่ตรวจกับเจมส์ทำเอาว่าที่คุณพ่อถึงกับจ้องตาเขม็งจะหันไปถามโฟมเพื่อความช่วยครั้ง
ก่อน
และได้รับคำตอบจากภรรยาว่าเป็นเรื่องจริง ก็ทำเอาคุณพ่อยิ้มแก้มปริกอดภรรยาสุดที่รัก เมื่อรู้ว่ากำลังจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วค่ะ
โอ๊ยไม่เห็น
โอ้ยมันเห็นไม่หมด
เอามาแล้วพ่ออยู่ไหน
เอาอยู่ไหน
หนึ่งสอง สาม
มีน้ำยา มีน้ำยา
โอ้ อันอันอันนี้พี่เจมรู้รู้รู้อยู่แล้วหรือเปล่า อ๋อโอเคนึกว่าเซอร์ไพรส์พร้อมกันอ๋อ
โอ้โหกูเป็นพ่อเลยทีเนี้ยกูเป็นพ่อมาด้วยเลย
ยังไงไหนเล่าอ่ะเล่าสิเล่าสิอ่ะเล่า
เลยเขาบอกว่าคือตอนที่เขาแบบรอรอโหลดใช่ไหมมันรอโหลดนานใช่ไหมแล้วเขาก็หลับตา
ใช่ก็หลับตาแล้วแบบ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ